ครับผมอยู่กับช่องวัยรุ่นจุดไหนครับตอนนี้ก็เจอปัญหาแล้วครับผม
มึงเรียกเขา
เจอปัญหาแล้วครับ กูว่าแล้วไง เดี๋ยวรถ เป็นไรนี่ น้
มึงไม่เอาข้าวซอย นี่ไงข้าวซอยก่อน
ำมันหมุน
ซอยไหนนี่ซอยนี่
นี่ ลงเข้าซอยก่อน
อะไรวะ
เดี๋ยวเข้าซอยก่อน
ฮัลโหล
น้ำมันหมดนะครับไอ้ในถังมีน้ำมันไหมนะ เฮ้ยมีอยู่นิดนึง ไอ้เหี้ยหมา กูว่าแล้วไง แรงแรงกันทั้งนั้น เป็นไงเจ๊ สบายใจ โอ้สายน้ำมันรูด โอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่มันทางดูด มันสายดูดสายดูด
โอ้ไอ้ห่าทั้งนี้ถูกแล้ว
ทางนี้นี่สายมาหาวาว อันเนี้ยดูด
เออทำไมผมมา
มันต้องมีอากาศเข้าถูกแล้วสายเนี่ย
ถูกก็ถูกเฮ้ยไอ้สัส
ช่างมัน
เฮ้ยรถมาแรงเลยเฮีย
เบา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 
ไอ้สัสไอ้เร็วอ่ะกูบอกให้เอาคืน
เดี๋ยวครับรถมา
ไม่ได้
น้ำมันหมดครับแล้วหมดตรงทางโค้งเลยนะ
ไม่ได้
เข้าซอยก่อนเอาซอยกัน
แล้ว
เอ็งอ่ะไปอยู่บนรถไปคอยบังคับพวงมาลัยน่ะ
โอเคเข้าซอยก่อนนะครับผม มา เป็นยังไงล่ะ
ทิ้งอะไร
เราตัด เอาแล้วหนากันแล้วเร็วๆเขาอยู่ในรถอะมึงเข้าไปนั่งวะ
เดี๋ยววะ ก็แล้วมึงอย่าจุกกันมึงจุกกัน
เอาแล้ว กูว่าแล้วพวกมึง
บอกแล้วอย่าจุก
อย่าจกกันในรถ
เบรกเบรกเบรก
อ๋อเอาไป เร็วเข็นก่อนให้พ้นโค้งก่อนอีแน่หักวะ หักสุดเลยไปแน่หักวะ
ดีมึงไม่ไปส่งกูไก่ทันอยู่บ้าน
เร็วๆเราทีมงานเดียวกันครับเราไม่ทอดทิ้งกันนะครับผมเราต้อง ทีมงานเดียวกันอยู่แล้วครับ ไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้รถทอดทิ้งไปแล้วครับ
พอฟังเพลงเลยเอา พอ
พอ
เบรกจะเบรก ทักเยอะ
คาเกียร์ไว้คาเกียร์ไว้ ไม่ฟื้นนะ รถเป็นไร อันนี้สายมาจากไหน
เนี่ยสายมันต่อนี่
ไหน
นี่ อยู่ตรงนี้
ไม่ได้รัดนี่รัดไม่ได้
กูว่าแล้ว มีน้ำมันอยู่ไหมนี่ก็มีเลยล่ะ
มันมีอยู่
ในสายอะหมดแล้วมึงเตรียมตั้มเลยเนี่ย
ไหน โอเคครับก้นถังครับหมดแล้ว <laughs> กูบอกแล้วอย่าเราตัดนี่เองกู เป็นไงเพื่อน เป็นไงสบายใจได้ เฮ้ย
เราอย่าซิ่งอย่าซิ่ง
โอ้มีน้ำมันสำรองไหม
เขาไปรีวิวบ้านกูเขาว่านี่มึงดูก่อนน้ำมันมาเพิ่ม มันหมดไอ้สัสหมดจริงๆเลย
โอ้ย FC
เฮ้ยสุดยอด
มันเองกันเลย
บริการเลยบริการ
ใน FC
FC หาอะไรไปเลย โอ้ FC อะไรอย่างนี้หนู ดีนะมีน้ำมันมา
ที่หนึ่งที่มีน้ำมันเปลือง
มึงเติมที่แค่นี้นะ
เติมไปแค่นี้ก่อนเนี่ยเติมไปแค่นี้ก่อนมันจะหมดอีก
วะ
เออเดี๋ยวมันจะหมด
สายลุดสายนี่อีก
เหลือเยอะไหม เหลือเยอะ เอาครับผมช่วงนี้ก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ น้ำมันหมดเฮ้ย
เดี๋ยว
น้ำมันยศว่ะ
ฮะ
น้ำมันยศแรงอยู่
ไม่
อะไร
นี่น้ำมันหยดจากตรงนี้นี่
เออมันอยู่กับของอะไร
เออ
มึงเอ้ยไอ้นี่มดคาสายด้วยมึงปั๊มอะฮึดฮึดฮึด
ไม่เป็นไรอันนี้มันลงเร็วอยู่แล้ว พวกนี้
เฮ้ยรถคาเกียร์มาอยู่เปล่า
คาเกียร์หรือเปล่าเธอ
พี่นั่น
อยู่
เฮ้ย คาเกียร์อยู่ โอเคครับเซนเซอร์ครับเซนเซอร์เซนเซอร์ก่อน เซนเซอร์นะครับคาเกียร์ครับคาเกียร์ ไอ้สัตว์เอ้ย
มันเอาของมันทะไว้เนาะ สูก็เกียร์เนาะ มันเอาของมันสูก็เกียร์เนาะ
เกียร์มันจีลุกไป อย่าไปทำอย่างนั้นเกียร์มันจีหายมันจะเปียกหัวเกียร์มัน
มันจะเปียกหัวเกียร์อย่าไปทำงาน
เฮ้ยเฮ้ยรอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไฟ
ไฟ
รถ เฮ้ยมีไฟอยู่ โอเคครับผมไปต่อได้ โอ้เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับผม โอ้ แม่งเอ้ยดีนะมีพกน้ำมันมา
ไปทางนี้แหละ
ไม่ควันแม่งเยอะใช่ไหม
ฮะ ไปทางนี้แหละ
ทางไหนทางไหน
ทางนี้แหละนี่
ทางนี้แหละทางนี้มันไปยาก
เออ
มันจะขึ้นเนินตรงไหนพี่ด้วยไหม
ไม่มีสโลว์ไม่มีสโลว์นึงไอ้แม่
น้ำมันหมด
เอาอีกแล้ว
ไม่มัน
ปั๊มไหมปั๊มไหม
ทำไม
ไอ้อุ้ย
อุ้ย
ไม่ต้องไปเอาของตัวเองเลยไม่ต้องไปท่าดอก
มันจะเปียก
มันจะเปียกหัวเกียร์
มันจะลื่น
มันจะลื่นกูว่าจับโยกไปเปียกมือกู
ก็นึกว่าน้ำลายเฮ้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 ยมันรอเลยเว้ย
เฮ้ย อย่านะ อย่านะ
เอาสตาร์ทไหม เอากุญแจรถหายอีกทีแล้ว
เออ
อยู่นี่นี่
กุญแจรถยิงหายากเลย
เฮ้ยรถมาแจมส่งไป ส่งไปครับแจมพักไว้ไหมโบกนี่
เฮ้ย
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปเลยดิไปสิเข้าบ้านเข้าบ้าน
เฮ้ย เอา อันนี้รอบสองครับรอบสอง ทุกปัญหาต้องมีทางออกนะครับผมถ้าไม่มีทางออกแล้วก็ออกทางเดิมเลยนะครับผม อ่ะมาดูกันนะว่ามันจะดับอีกไหม เอ้ยได้แล้วเว้ยมึงไปดับถนนใหญ่นะ
เหยียบไม่ไป
ดับถนนใหญ่นี่กูหนีเลย10 ล้อมาเนี่ยกูวิ่งเลย
มันบอกว่าอะไรนะเหยียบขึ้นแล้วเหยียบไม่ไป
เหยียบไปขึ้น
กูนึกว่าพูดเล่นเฮ้ยเอาอีกแล้วนี่ เอาดี
กูดูไปดิมึงทำอะไร
ปล่อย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 มันปล่อยมันเดินรอบไปก่อน ปล่อยมันเดินก่อนปล่อยมันเดินก่อน
อะไรนะมันเดินกันมันยัง
ให้น้ำมันเดินก่อน
มันยังไง
อย่าไปยุ่งไปเหยียบมันเด้อ
เร่งไปเฉยๆเรื่อยๆไปที่
เลีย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 ไว้เลียไว้ เลียไว้เลียไว้เลียไว้เลีย
เลียเลียเลีย
วะ ในหัวเกียร์ดูหัวเกียร์ดู
แฉะหมดเลยเนี่ยเปียกหมดเลย
ไหนไหนเขาขับไปดิเขาขับไหน
เดินไปได้
มีสำลี
ส่วนบุคคล
ไอ้เจ้าบ้าเสือกูไปเช็ดไป วะ เด็กน้อยเด็กที่ดูอยู่ครับโปรดใช้วิจักรยานดูนะครับ
พวกพี่มันบ้าไอ้น้อง
ไม่ว่าทำไม่ได้นะครับผม โอเคครับผม นี่ได้แล้ว ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยครับเนื่องจากน้ำมันหมดแล้วก็สายน้ำมันไหลกลับหมดนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วครับผม ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ น้องๆที่ดูอยู่ก็ช่วยใช้วิจารณญาณด้วยนะครับจักรยานนะครับไปแล้ว